เฮๆฮาๆปานะกับป๋าแหง็ม ปิดท้ายวันนี้กระผมอยู่ที่ถนนติวานนท์ ตำบลตลาดขวัญ อำเภอเมืองนนทบุรี เชื่อว่า 2-3 เดือนมานี่ หลายคนคงคุ้นกับชื่อ สถาบันบำราศนราดูรกันเป็นอย่างดีนะครับ ก็เพราะว่าสถาบันบำราศนราดูรถือว่าเป็นโรงพยาบาลแรกๆที่รับศึกโควิด-19 ตั้งแต่ยังเรียกกันว่าไวรัสสายพันธุ์ใหม่จากเมืองอู่ฮั่น ในฐานะที่เป็นโรงพยาบาลของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นแม่ทัพหลักในการต่อสู้กับไวรัสโควิด-19 โดยตรง นั่นหมายถึงว่าผู้ป่วยโควิด-19 จะต้องถูกส่งตัวมาตรวจและรักษาอาการที่สถาบันบำราศนราดูรแห่งนี้แหละครับ ทุกเสียงปรบมือคือกำลังใจและพร้อมจะส่งมอบให้ทีมแพทย์และพยาบาลทุกท่านนะครับ ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮๆฮาๆปานะกับป๋าแหง็มนะครับ เจ้านายปูนปูน